และต่อด้วยเป็นเพลงชั่วโมงพิเศษกับ PRIMETIME กันต่อเลยครับ
What time? It's prime time. Baby, ready, steady, go. ตัวคนเดียวอย่างนี้คงไม่เดือดร้อนไม่เป็นไร คนอย่างฉันตามสบาย ไม่ได้สนว่าจะต้องมีใคร ก็มีความสุขดีและใช้ชีวิตได้ดังใจ จนเมื่อฉันมาถูกใจเธอคนนี้
Tell me what to do. แค่ลองเข้ามาลองดู Let's get it เห็นแล้วใจปังชิปปะพิเศษอยากจะแนบชิด be my babe เพียงแค่ครั้งเดียวต้องหยุดพักนี่แหละกด save
แค่เดินคนเดียวก็ไม่เหงา แต่คงจะดีกว่าถ้ามีเธอข้างกัน แค่ทำตามความรู้สึกและใช้ใจเท่านั้น มาทำให้moment นี้มีแต่เรา ชั่วโมงนี้ชั่วโมงพิเศษ So let's just take our time มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันไหมเธอคนนี้คือคนพิเศษ With you day and night เธอคือเวลาผ่านทางของหัวใจ ช่วงเวลาที่เอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ยอม
Everybody
ฉันเองนั้นก็เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีเธอ
Let's go.
ถ้าเธอนั้นอยากรู้ว่าอยู่กับฉันเป็นอย่างไรระวังนะจะติดใจ ลองมาใช้เวลาด้วยกันก่อน
For you, give for you 2 hours ถ้าไม่อยากเหงาบอกเรา Nice girl Come to me ถ้าเข้ามานี่เลยจะบอกให้เธอได้ฟังว่ามีเธอนั้นมันดี Let me เดินเดินด้วยกันที่นี่ลองใช้ใจดูสิครับอีกสักพักแบบว่าโคตรจะ easy If you will say you agree พามเธอ be like ตอบว่าใช่ in this time finally
แค่เดินคนเดียวก็ไม่เหงา แต่คงจะดีกว่าถ้ามีเธอข้างกัน แค่ทำตามความรู้สึกและใช้ใจเท่านั้น มาทำให้moment นี้มีแต่เรา ชั่วโมงนี้ชั่วโมงพิเศษ So let's just take our time ในช่วงเวลาดีๆด้วยกันไหมเธอคนนี้คือคนพิเศษ With you day and night เธอคือเวลาผ่านทางของหัวใจ ช่วงเวลาที่เอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ยอม
Everybody
ฉันเองนั้นก็เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีเธอ ทิ้งตัวลงข้างฉันแล้วอยู่ด้วยกันนานๆจะได้ไหม ให้เธอปล่อยใจและที่นี้มีแต่เรา
What time in the time we be prime time ช่วงเวลาและที่นี้มีแค่เธอกับฉัน
ที่ฉันทำให้เธอนั้นได้รู้ ชั่วโมงนี้ชั่วโมงพิเศษ So let's just take our time ที่ช่วงเวลาดีๆด้วยกันไหมเธอคนนี้คือคนพิเศษ With you day and night เธอคือเวลาผ่านทางของหัวใจ ช่วงเวลาที่เอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ยอม
Everybody
ฉันเองนั้นก็เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีเธอ
แค่มีเธอข้างกันไม่ทำอะไรฉันนั้นก็ยอม และฉันเองก็พร้อมเป็นช่วงเวลาที่ดีกับเธอ
จบข่าวติดตามชม
แล้วคืนนี้ติดตามชมละครแม่เบี้ยจากน้ำหนึ่งสุดท้ายนะคะ และสำหรับพุทธศาสนสภาษิตประจำวันนี้ค่ะ วินะยังโส
รักขยานางสริตังควรรักษาตนเองให้ดีนะครับ
นะชานาติ ซึ่งแปลว่า คนพาลไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย และปิดท้ายค่ะวันนี้นะคะผีเสื้อถุงทองธรรมดาลงมา กินโป่งดิงนะคะ เราปิดท้ายไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
หลักของคุณธรรมคือการคิดด้วยจิตใจที่เป็นกลาง ก่อนจะพูดจะทำสิ่งไรจำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อน เพื่อรวบรวมสติให้ตั้งมั่น และให้จิตสว่างแจ่มใส
อือฮึ
ซึ่งเมื่อฝึกหัดจนคุ้นเคยชำนาญแล้วจะกระทำได้คล่องแคล่ว ช่วยให้สามารถแสดงความรู้ความคิดในเรื่องต่างๆ ให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายได้ชัด ไม่ผิดทั้งหลักวิชาทั้งหลักคุณธรรม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร